อู้
แต่เอี่ยวลูกร้อน เอาลูกเข้าร่มก่อน
ไม่ร้อนหรอก
ร้อนแหละ เอาตรงนี้ เอา เออ เก็บของ
เก็บของกอง
แพมเพิร์สไว้ข้างหน้า
ใหญ่ไหม
หนูต้องได้แกะใส่ลังนั่นน่ะ
เข้าใจไหม
ดูนี่มานี่ซื้ออะไรได้อะไรเยอะแยะเลย
เข้าใจไหมนางเปา
อ๋อ มาบุกบิ๊กซีมุกดาหาร
อันนี้ใช่ใช่พี่เอี่ยวไหมครับผม
ไหนครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ว่าเป็น เอฟ ซี พี่มานานครับติดตามในเพจนะครับผม
เอฟ ซี
ใช่ครับเอียวลั่นทง
พี่ เกี่ยวลั่นทุ่งพี่เป็นคนที่นี่เหรอ
<laughs> เอียวลั่นท
อ่า
ฮ
ง
เป็นคน
อนฮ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 อน
เป็นคนมุกดาหารครับผม
คนมุกดาหาร
ใช่ครับ
อ๋อพอดีมาซื้อของอยู่ที่นี่
โอ้พี่
พอดีของลูกหมดก็เลยต้องมาซื้อแล้วจะไปไหนด้วยครับ
ครับผม อ่าว่าจะมากินข้าวแต่พอดีเลยเห็นพี่เอี่ยวพอดีเอารถใหม่มาให้ลองเลยครับผม คันนี้เลยเอาไปเลยครับคันจอดตรงนู้นครับผม สองจุดสอง อยากให้พี่เอี่ยวลองใช่ครับผม
ให้ผมลองนี่นะ
ใช่พอดีว่าดูเห็นพี่ไปลอง MU-X มาแล้วอยู่สนามช้าง วันนี้เลยเอาตัวนี้มาให้ลองเลย
ช้างที่บุรีรัมย์นะ
บุรีรัมย์ใช่ครับผม
มิว เอ็กซ์
MU-X
ใช่แต่แต่แต่รถกระบะผมยังอันนี้เป็นรถกระบะใช่ไหม
แต่ว่าตัวนี้ ใช่ครับออโต้แปด speed
ไหนคันไหนอ่ะ
คันนี้คันนี้ครับคุณพี่
ไหนไหน
นี่เลยคันนี้เลยพี่เอี่ยว คันนี้เลยนะครับสองจุดสอง
อ๋อ
Max Force นะครับผม ที่มุกดาหาร
ไอตัวนี้สอง สองจุดสอง Max Force
ใช่ครับผม
เป็น
เป็นตัวใหม่ด้วย
เกียร์ออโต้ไหมตัวนี้
เกียร์ออโต้แปด speed
แปด speed
ครับผม
วันนั้นลงในสนาม วันนี้จะลองบนถนนดู
สนามจริงไปเลยถนนจริงถนนจริงเลย
สนามจริงอุ้ย เอาเกียร์ออโต้ด้วยเหรอ
ใช่ครับออโต้
ปานมาดูดิ โอ้โห เกียร์ออโต้ซะด้วย เดี๋ยว
อันนี้ดาวกี่บาทเนี่ย
อันนี้ดาวเริ่มต้นใช่ไหมครับผมอ่า
ดาวเริ่มต้นกี่บาท
สองหมื่นเก้าก็รับรถได้แล้ว
สองหมื่นเก้า
รุ่นนี้ใช่ครับผมเริ่มต้นนะครับผม
เอาสมมติถ้าคนอยู่ระยองจะมาออกที่มุกดาหาร
อืม
ออกได้ครับเรามีอ่าไฟแนนซ์ของเราเซ็นได้ทั่วประเทศเลยนะครับผม
อ่ะ เซ็นได้ทั่วประเทศ
ใช่ครับเป็นไฟแนนซ์ทีเพ
คุณอยู่ตรงไหนก็ได้
คุณอยู่ตรงไหนได้หมด
ก็ส่งรายละเอียดมาเช็ค
ใช่ครับผม
เครดิตดูก่อนว่าผ่านหรือไม่ผ่านหรือจะต้องใช้เงินเท่าไหร่การออกรถ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวแล้วเรามีอ่าพนักงานนะครับเป็นพนักงานไฟแนนซ์ทำสัญญาฟรีนะครับถึงที่บ้าน
ถึงที่บ้านเลย
โอ
ใช่ครับผม
้
เรานอนดูทีวีอยู่ที่บ้านฮัลโหลพี่อยู่ตรงไหนครับอยู่ในบ้านครับเชิญครับเอาน้ำ
ใช่ ได้เลยได้เลยครับ
<laughs> เซ็นสัญญาได้เลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห
อ่ะ โอ
ผมยังงงเลย้ว่าใครเอากุญแจรถมาให้นี่เนี่ยของแท้เลยนี่
แม็ก
ของแท้ครับ
แม็กโฟร์ดสองจุดสอง
ฟอร์ดครับผม
สองจุดสองแม็กฟอร์สเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนแป๊บหนึ่ง
โอเคครับผม
เดี๋ยว เราจะไปลองกัน
เราจะไปลองกันนะครับผม
เก็บของก่อนลูกชายร้องแล้ว เก็บของแป๊บหนึ่ง รุ่นนี้เวลาเราสตาร์ทเราต้องเหยียบเบรกไหม
อ่าเผื่อไว้นะครับผมต้องเหยียบเบรกก่อนใช่ครับ
อ๋อต้อง
อยู่ในตำแหน่งเกียร์
โอ้โห
P คือเกียร์ว่างนะครับผมเป็นเกียร์
อ๋อเกียร์ว่างนะครับ
พาร์ทเป็นเกียร์สตาร์ทรถนะครับแล้วก็ดับเครื่อง
เราต้อง นะครับเราต้องคาดเข็มขัดแต่แต่ผมก็คาดเข็มขัดแล้วนะ
คาดคาด belt ก่อนนะครับผมคาดอยู่แล้ว
เออคาดเข็มขัดอยู่แล้วนะโอ้ไม่ใช่คนละเข็มขัด คาด belt นะครับนี่เราก็จะนี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่
น้องน้องครับน้องเขต
น้อง น้องเขตนะครับน้องเขตเออ
ครับผมเซลเขตอีซูมุกดาหารนะครับผม
โอเคครับนี่เราก็จะออกเดินทางกันครับ
เป็น เอฟ ซี พี่เอี่ยวนะครับวันนี้มาเจอกันมากินข้าวครับว่าจะมากินข้าวยูวิกซี่นะครับ
เป็นเอฟซีด้วย
มาฟอกันนะครับ
เราออกซ้ายออกขวา
ออกซ้ายครับผมซ้ายได้เลยครับ
ถ่ายนะ
ที่
รอบอะ
ครับ
เรามาลองรถนะ
ตัว หนึ่งจุดเก้า พี่เอี่ยวเคยลองขับไหมครับ หนึ่งจุดเก้า
ก็มีอยู่แล้ว หนึ่งจุดเก้า ที่บ้าน
อืมใช้ใช้ หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้ว
ใช่ใช้ หนึ่งจุดเก้า อยู่บ้านอยู่แล้ว
อยากให้ลองเปรียบเทียบดูว่าประสิทธิภาพนะครับผมว่า ตัวใหม่นะครับกับตัว หนึ่งจุดเก้า อันไหนมันแรงกว่ากันนะครับผม
อืม
ว่ามันไปขนาดไหนนะครับผมจากตัวเดิมนะ จากประสบการณ์ใช้จริงเลยนะครับ
ต่อเกียร์แบบ smooth มากเลย
ครับ
ดูอ่ะปืดปืด
อันนี้ออโต้บ่ออโต
เป็นออโต้ครับ
ใช่
แล้วก็มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
้
แต่ก่อนแต่ก่อนอีซูซูอ่ะจะไม่มีถ้าเป็นเป็น cab นะจะไม่มีออโต้นะ
ครับ
จะเป็นแบบ ธรรมดามีมีแต่เกียร์ธรรมดาอย่างเดียว
ใช่ครับ
เพิ่งมีรุ่น สองจุดสอง ใช่ไหมที่เป็นรุ่นรุ่นเกียร์ออโต้
อ่า เมื่อก่อนเมื่อก่อนมีอยู่ครับพี่แต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่
อ๋
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาว่าเกียร์ออโต้อีซูมันอืด
อ อ่าอ่า
นะครับผม
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
มันอืดอืดมากเกียร์ออโต้ถ้าเป็นเครื่อง
ใช่
หนึ่งจุดเก้า นะครับผม
ใช่แต่ตอนนี้มัน แบบดูอ่ะกดแบบไปแบบ
ใช่ครับ กว่าเดิมไหมครับผมพุ่งกว่าเดิมไหม
อืม
รอบต้นนะครับผมรอบต้นก็คือจะมา smooth กว่าเดิมนะครับ
ก็ MU-X เคยขับ หนึ่งจุดเก้า ตัวนั้นก็ยังยังยังต่อเกียร์ ไม่ได้เหมือน สองจุดสอง
มันรอรอบใช่ไหม
ใช่รอนิดหนึ่งแต่ประสิทธิภาพของของของ Isuzu มันก็ดีอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้วไม่ว่าจะจะรุ่นไหนก็ช่าง
ทำนิดหน่อยก็แรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่แต่ละรุ่น
ครับ
มันจะไม่เหมือนกันมันก็จะมีการพัฒนานะครับ
ให้ดีกว่าเดิม
ของใช่ใช่อย่าง เอ่อ MU-X MU-X มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
อุ้ยมันมีเกียร์สามด้วย
ครับ
อุ้ยสี่แล้วเว้ย มันถึงเกียร์แปดจริงหรือเปล่า ห้า ส่วนมากรถมันจะมีแค่เกียร์หกนะหก หมดแล้วนี่ เกียร์หกเอง เจ็ดเอ้ายังมีอีก เฮ้ยเกียร์แปดจริงอ่ะ อืม แต่ถ้าเราเราใส่เกียร์อย่างเงี้ย มันเหมือนแบบต่อเกียร์ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
อืม เนี่ย
ว่าระบบรถมันชิดเกิน
มัน ใช่ใช่มันมัน เนี่ยเมื่อกี้เหมือนมันหนืดเลยอ่ะ มันมันแบบพอพอรถเราเบรกอย่างเงี้ย เนี่ยเราเราไม่เปลี่ยนเกียร์เนี่ย พอเรากดคันเร่งมันไม่เติมให้ไง แต่ถ้าอยู่ดีเนี่ย
ครับ เข้าเลย
เนี่ย อยู่ดีไปปุ๊บไปเลยเนี่ยไปแล้วนี่ ดูดิคนละเรื่องเลย
มันเป็น
เนี่ยอย่างสมมติเราเบรกอย่างเงี้ย เนี่ย อ่าพอเราเบรกเสร็จปุ๊บเราต่อ เนี่ย พุ่งเลยอ่ะ น่ะต่อเกียร์ได้เนียนมากเลย smooth เลยอ่ะ ต่อแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเกียร์อะไรนะ แต่ว่าต่อเกียร์
อัตโนมัติเลย
อัตโนมัติ แบบเร็วมากอ่ะ smooth มาก
ครับ
นี่
สามชาไปเลย
แล้วการที่เวลาเขา ทดเกียร์ลงมาให้อ่ะ มีมีความรู้สึกเลยไง
ครับ
โล่งๆเลยแบบทางโล่งๆเลยนะ ใคร เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่มุกดาหารนะอยากมาลองรถนะ
ติดต่อได้เลยครับผม
อ่าติดต่อ
เซลล์เซลล์น้องเกียรติก็ได้ครับผม
เซลล์ได้เลยนะครับ ที่มุกดาหารนะ
ครับ
ถ้าใครอยู่เขตฝั่งนี้ แต่มันมีทุกศูนย์นั่นแหละ
ใช่ครับ
ไม่ว่าแต่ศูนย์ไหน ใครอยากลอง
ที่ไหนได้หมดเลยครับผม
สองจุดสอง นั่นแหละ อยู่ที่ใกล้ตรงไหนอ่ะพูดง่ายใกล้ตรงไหน
แค่ตรงไหนเข้าตรงนั้นได้เลยครับผม
เข้าตรงนั้น ของอีอ่าอีซูซุนะครับ
อีตัวตามปากเรา
แต่มันก็ไปได้แค่นี้แหละตัง มันก็หมด
มันล็อก ครับผม มันมันล็อกมันต้องปลดครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าแรงแรงมันขึ้นกว่ามันขึ้นเร็วกว่าหนึ่งจุดเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ นิ่งอ่ะ อันนี้พูดตรงๆเลย คือประมาณประมาณขนาดนี้คือนิ่งมากเลย นิ่ง ก็อยู่ในสนามอ่ะ วันนั้นก็ อยู่ประมาณสิบหก
ครับ
ระยะแบบแค่สั้นๆนะ อยู่ในสนามอ่ะ ขนาดอยู่ในสนามอ่ะ แล้วยิ่งเรามาลองแบบถนน แบบโล่งๆอย่างนี้ด้วยนะ โอ้โห แบบ มันก็ชิลอันนี้คือเมื่อกี้เราใช้ความเร็วก็อาจจะเร็วนะครับ เพราะว่า เราอยากลองดูประสิทธิภาพ
ครับ
ของรุ่นนี้นะครับ สองจุดสอง
ขึ้นเร็วแล้วก็
ว่ามันขึ้นเร็วไหมอะไรแบบไหน มันก็คือตอบโจทย์ได้ดีอ่ะ ตัวเนี้ย
ครับ
ดูอ่ะ เนี่ยอย่างอย่างเมื่อกี้เอาอยู่ แปดสิบ เนี่ย อ่ะ เอาที่เรา รถข้างหน้ามีรถเยอะอ่ะ เราจะต่อเกียร์อ่ะสมมติเนี่ยดูอ่ะ ไปเลยอ่ะ แบบ ต่อเกียร์แบบปื๊ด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 ลงไปแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เนี่ย เนี่ย อ่า อันนี้คือการออกตัวนะครับ ต่อไป
แป๊บเดียว
ต่อไปนะครับ ผมจะไปอยู่ประมาณร้อยหกสิบนะครับ เนี่ย ผมจะเบรกดูนะครับ เนี่ยเบรกเลยเนี่ย นี่ครับ แล้ว ระบบเบรกดีมากคือ คือปกติเนาะเวลาเราขับรถอะระบบเซ็นเซอร์เวลานี้เอาฉุกเฉินเอาเฮ้ยเบรกฉุกเฉิน
ครับ ฉุกเฉินอัตโนมัติใช่ครับ
เราต้องมากดตรงนี้ แต่ตัวนี้สัญญาณไฟขึ้นเอง
ใช่ครับ ขึ้นให้อัตโนมัติเลย
อ่าขึ้นให้อัตโนมัติลองดูอีกทีนะครับลองดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยผมไปประมาณสักร้อยหนึ่งเนาะเนี่ยผมเบรกเลย ไม่มีรถนะครับ ข้างหลังโล่งๆนี่ครับ ประมาณนี้ แบบ พูดง่ายๆระบบเบรกระบบเกียร์ระบบ อันนี้ได้ทดลองจริงเลยนะ ใครอยากมาลองมาลองได้เลยนะครับ อยู่ใคร เอฟ ซี มุกดาหารเนี่ย เส้น ถนนตัดใหม่
ตัดใหม่ ครับผม
คือเราไม่มีรถเราเราดูอยู่แล้วว่าทำไมผมถึงต้องขับเลนกลางอย่างนี้ เพราะว่าการลองรถ เพราะว่ามันไม่มีรถอยู่แล้ว ถนนมันโล่งๆนะครับ
เป็นถนนใหม่ด้วยนะครับ
ใช่เราก็ถ้าเราอยู่เลนนี้ก็ได้นะครับ อยู่เลนนี้ก็ได้ แต่เราคือความปลอดภัยต้องทำให้มันถนนกว้าง การเบรกการอะไรก็ นะครับ ก็ มือนี่ต้องแน่นเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม รู้เรื่องเลยครับ จะเอาแบบลากล้อเลยก็ได้ แบบเออระบบเขาสุดยอดอะ ปกติ ถ้าเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ตัวแบบตัวธรรมดาเนาะ
ธรรมดาใช่
เวลาเราเบรกไปปุ๊บเราก็ต้องมากดผ่าหมาก
ใช่
เพื่อที่จะให้คันหลังเขาได้รู้ว่าเฮ้ยรถคันนี้ เบรกฉุกเฉินนะอะไรประมาณนี้ ถือว่ารุ่นนี้โอเคนะ
ตอบโจทย์อยู่นะครับพี่เอียว
ตอบโจทย์ตอบโจทย์มากเลย โอเคอะดูอะการต่อเกียร์
แรง
smooth smooth จริงๆ ก็ ผมพูดไปถ้า เอฟ ซี ไม่ได้ลองก็เหมือนว่าผมโม้อะ มาลองขับเองดีกว่าครับ
ต้องลองครับผม
ลองขับนะพี่น้องเพื่อนๆ
ลองขับเองดีกว่าครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปลองขับนะ ที่ศูนย์อีซูซุ
ครับผม
ทุก
ทุกสาขาเลยครับ
สาขาเลยไม่ว่าแต่มุกดาหงนาหารทั่วประเทศอะ
ครับผม ทั่วประเทศได้เลยครับผม
ทั่วประเทศเลย
ใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยครับผมเซลล์
ใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่น
อีซูเราดูแลดีทุกคนนะ
ใครอยากไปทดลองอีซูนะครับ สองจุดสอง อ่าอะไรนะ
อ่า ดี ดี ไอ Max Force นะครับผม
ดีดีโอ้
สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
แม็กฟอร์ดนะครับ
แรงจริงพิสูจน์แล้วนะครับ
แรงจริงนะครับ พิสูจน์แล้วโดยช่างเอี๋ยวลั่นทุ่งเย่
เย่
คนอื่นเขาก็ลองนักแข่งก็ลอง
ได้อยู่ ครับ
ลองหลายคนแล้วอะพูดง่ายๆ ใครเคยลองหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาหน่อย
คอมเมนต์หน่อยนะครับ
ไปลองแล้วหรือว่าอะไรยังไงก็ คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับ ความรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับ โอเค ใครสนใจหรือว่าอะไรแบบไหนนะครับ ฝาก พี่เซลไว้ด้วยแล้วกัน
ครับผมฝากเลยนะครับเซลเขตนะครับอีซูมุกดาหารนะครับโทรได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สองนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกคนนะครับผมปรึกษาดูก่อนได้ครับไม่เป็นไรนะครับ
โอ โอเค ไม่เสียหายนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เพียงเท่านี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมครับ
บ๊ายบาย อ่างเปามาด้วย หลับแล้ว